ยาย นั่นนั่นนั่น
เอ็ม เอ็ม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 
โอ้ยยายโอ้ยยายเอามาทั้งสี่เด้
เอ็มเอ็มเอ็มนะเอ็ม
โอ้โห เกี่ยวข้าวแล้วก็ตึกป่าแล้วเนาะ
คือได้เท่านึงนะ
เมื่อกินแรง
คือก็เอ็มเอ้ยค่อย
น่ะ โอ้ยกระถือป่านนี้แหละ
คือค่อยเอานั้นเท่านึงแล้ว
อ่ะหูยได้ฮอดปลาคอ
แม่น
ปลาโท
ข้าแม่นว่าไรนะมั้งเอ็มเอ้ย ไล่วนนะคือไม่ได้ว่านี่นะ
หืม บู๊ยบนาบอนตัวตัวอยู่ยาย
เพราะว่าทายคำยังว่าจะลงมาเด้อเขาเจ้าจะตึกเด้อ
จังแล้ว
ค่อยบ่เอาสะดุ้งเมื่อดอก
บ่
อืม เพราะว่าค่อยจะป้าไว้นี่ วันนี้มือแรกนะก็ซิ่วได้
เออ
อันนี้นะว่าจักเลยเลยค่อยก็บ่มั่นใจ
อันนี้โอ้โหมันกระถือสำนันเลยยาย
อืมคืออยู่พอได้กินอยู่นะ
อืม
อืม ค่อยเมยให้บักขวัญนะมึงกับให้ยายทม เจ้าถือ
โอ้บางเนี่ยมันบอลน่ะยายพุ่นน่ะตัวสวกอยู่
ถือถือเลยแอมคำจังน้อยจะลงมาโลกคอยบอก
อืม
ได้บานะ เจ้าบ่อยากตึกก็ค่อยตึก
เขาตาไปไล่ให้บ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วจะตาไปใส่ใส่
บ่นึกว่าไล่ป่ายายสัน โอ้โห พุ่นน่ะยาย แตกโคบๆเลย
เออมาถืออยู่ไอ้แอม
เอ้ ยบางแน่หั่นน่ะ อือหืออือหืออือหือ โอ้มันตึก คักแท้
กินได้พอได้กินได้ไอ้แอมเอ้
อืม
ใช่ป่ะ
มกเนาะยาย
เออ แต่ถ้าอีตูคือใส่ผักขะแยงจะหวานจะถูกจ้ะ
ผักขะแยงกระแสบ โอ้คักกะลีเอายายเอาเอา โอ้ ปลายังอันนั้นนะ
ปลาทับทิม
โอ้
เออเออเออ
คัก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 
เออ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  เออเออแอม
ฮะ มันก็เงียงบ่
นี่ ค่อยไปจะเชื่อสะดุ้งค่อยขาดนะ
ฮักก๊อกโหลดยายฮักเงียงมันน่ะ นั่น อุ้ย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 ตกน้ำซะเนาะโอ้โอ้โอ้
น่า หาละปล่อยได้หนูเฮ้ย
โย
เจ้าจะกลมไก่คอยไหลคอยเหี่ยวใส่ทง
โอ้ย เหี่ยวใส่ทรงกระเป๋าออกคลิปเลยเท่า
เจ้าก็ตัดไว้แล้ว ตัดเอา
บอเอาลงโลดให้เขาโหสิ
โอ้ยยายสันหนูจิว่าเนี่ยหนูเอ้ยเสียงยายสันก็คักจิว่า
โอ้ขากะลีอันนี้ นั่นนั่น
เสียงยายสันเหนียวใส่ทงจิว่าแล้ว นับไปเรื่อยๆได้ตึกกันคือของมันบ้านนั้นอยู่พอได้กินอยู่
ปงละโยกปงละโยกโกรธบ่เดี๋ยวนี้นะ
อืม อืม ป่ามันแรงแล้วไอ้แอม
ปีละได้ โว้ได้ปลาเข็งรอบนี้
ได้คู่รอบนะจ๊ะ
ได้ปลาเข็ง
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ได้คู่รอบเด้อ
ถ้ามันอิตตายางไปทางนั้นให้สิออกมา
ปุ้ยยายพุนาพุนาพุนา
แอมแอมแอม
ฮะ
ตาตากับมันยางตีขึ้นนี่คอยแน่นอนเท่า เฮ้ยเซ็งอิตาตาเด้มันยางตีขึ้นให้เด้เด้
นั่นหยาบหยาบคือเก่าหั่นแหละ โอ้ยสลิดกระจนกระเด็นออกนอก
มันสลุด
ปลากระเต็นจวกจวกอยู่นะ
เดี๋ยวมารู้เขาจะเอาตึกนะ ไปกินคอยจะบอกเมื่อสะดุ้งคอยสิงับไว้แถวนี้
มาอืดเสาก่อนสิลงมาตึก
งามมือสาวกับมีป่าหลาย
อืม
แม่นไปใช้มันหูเมยบอกว่าอันเอาแม่มันลูกมันมานะ
คัดใส่แอวบ่วันนี้นะ
เออก็แต่ว่าเบาขวัญว่าอันนี้
โอ้โอ้อีแม่
พร้อมลุยนะจ๊ะมา
พร้อมลุย
บ่ถือรอบนี้
ว้ายสิบ่ถึกจังไดพุ่นนะถึกส่ำนั้นแล้ว
ยามนี้เนาะ
อืม ป่าย่ามแหลงเฮ้ยบ่แม่นป่าย่ามฝน
เนาะ ถือก็ถือแท้ๆ
อืมอือหือ
อืม
ถึกส่ำนี้แล้ว
เจ๊เนี่ยได
หืม
มกจะปัดอันบอกพักแห้งคือว่าอีตู
มก มกใส่ผักอีตูแอบหนึ่งมกใส่อันผักคัน
ค่อยผมมักอู้ใจโบ
สะแงง
โบพักโบได้
อู้กระแสบอยู่
คอยน่ะมักอู้ได้ บังเด้อ รอบนี้ก็บ่ถือ
อือหือผู้น่ะถือคือซ้ำนั่นเลยว่ะ โคบโคบอยุ่นสิว่าบ่ถือ
บ่พอบ่พอตะกอน
สองกำพูน
มันก็ได้ปานนี้แหละมันก็คือของมันอยู่
น่ะ โอ้ย มัน
มันมันเลยบอกจะว่า
แอก
โอ้โหไอแอมไอแอม
โอ้ย โอ้ยยายยายหันมาทางพี่แน่ เออนั่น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  มันบ่เห็นได้กล่องนั้น
เออ มามาพี่มันจังบ่หกค่ะ
<laughs> ยืมตัวยายซันเป็นนางเอก เอ็ม วี เด้อเท่าตาเด้อมื้อนี้เด้อ
เอ้ยได้เป็นนางเอกแล้วมันนี่
<laughs> เอาเลยเราว่าอนุมัติ
เยี่ยวเยี่ยวใจส่งคนยังวะ โอ้ย
นางเอก เอ็ม วี มันเหี่ยวเหี้ยใส่สุ
เออเออเออ
คักอหลี
เมื่อยด้วยเนาะโอ้ยแอม
โอ้ยยายยายเงียงมั่งทีเนี่ย ปาดโถ
ขึ้นก่อนค่อยโลดเอาอีนางขึ้นมานั่งก็ได้
เจอีนาง
ยัน อีนางแล้วเมื่อหรอบ่ เอ้ยกูนะ
ปาดยาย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 ให้เบิ่งน้ำเนี่ยเออเออเออโอ้ยเต้นออกแล้วตัวหนึง
เอแอม อย่ามัน
อืมคักแท้อันนี้
เสียว่าแนวไหนขนา
อืมคักแน่เนาะยายเนาะ
เจ้าโปรดโลดนะเจ้ามาโลด
อืม
นี่มันจะคอนๆขึ้นมากินเขาเลย
อืม โอ้ยหอยกันหลายๆเสียได้ยาย
หัวยังนะ
ยายเห็นนะหอยนะยายหอยขมหอยอันนี้ก็เป็น
เออ
โงนอยู่
เลยเอ้ยแอม
อ้าวไม่ยั้งโดดนะ
ปลา สู้
โอ้ยเอาน้ำหมดทัน โอ้ย คักแท้อันนี้
อีสานบ้านหน้าเขาก็กินสีละวะ
อืม เลิก
คอยระเบิดได้กินหมูกินไก่กินปลานี่
แมน เบอร์ป่านิ้นเบอร์หมูเบอร์ไก่แล้ว
คอยละเป็นโรคเป็นเป็นโรคเบอร์อาหารเลยคอยกินนั่นนี่นะ
กินแบบนี้แล้ว
เออ เมื่อนั้นไปเกี่ยวข้าวน้ำปลาใส
โอ้กกขั้นจองกันใหญ่ๆแท้
โอ้ยไปกินข้าวกับปลาใสนะแซ่บแซ่บ
อื มนะแน่งามแท้โอ้ยสวยอยู่
อืมงามนะนะ อีมืดว่าอีแม่
อืม
เราได้ค่ะ
อืม เจ้าไปเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้เอ้ยแอมบอมือนี่แหล้วเนาะ
เออแท้แล้ว
<laughs>
เจ้าเขาว่าเขาที่เสาสะโบกอุ้ย
อ๋อ
คือคู่หลอบได้แอมเอ้ย
โอ้ยเนาะยาย
ตึกสะดุ้งหากินแรงนั่งเลย ได้บ่ ไม่ได้กินอยู่ได้น้อย มายับมา เอาให้เบิ่งเลย ลาบ นั่น
อืม
อืม
อืมอืม
น่ะ
โอ้ยมันไม่เห
คือคู่รอบ็
น
เจ้าคือทั้งทั้งโลดนางมันมันหัวป่าใหญ่สุดเลยแอมเอ
โอ้
ย้ ไง น่ะ
คัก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 
ตัวขาวขาว
อืมโอ้ยสวยอยู่เนาะยาย
แบบนี้มันนั่นได้ มัน
คักแท้ยาย
คัก ค่อยตุ๊ตุ๊ ล้างเงี้ยวก็น่าเหม็นนะ
โอ้
ปลาเค็ง
โอเคก็เอาหน่า คักคือกัน
ปลาเค็งปลาขาว
ได้อ่ะ
อืมพูด พูด
โอ้ย
พูด
คักแท้ยายเงงมาทั้งผีเด้
อืม
โอ้ย สุดยอด
ชุดยอดว่ะ
สุดยอด
คอยลงมาย่ามมือเช้านั่นเอ้ยแอมเอ้ยมันคักกว่านี้
ยามมือเสาแล้วมืออื่นสิลงมาแต่เสายังวะแต่ว่าสิพามาหาเหล็กไปอัน
แม่น คอยไปเอามือดอก
ไปกลมัน
แต่ว่าเขาสิไปใส่มัน
อืมเพิ่นสิไปน้ำกันทีมงานเพิ่น โอ้คัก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 
ทุกรอบนะ
อืม โอ้บรรยากาศก็ดีดีเนาะ
อืม
วิวก็งามงามเด้อพี่น้อง
ว่าเกี่ยวข้าวออกแล้วเราหอมฟางอยู่เด้อล่ะเอ้ย
อืม
น่ะเพราะว่าปลาใหญ่
แมน
มันบอกบอกถึงสะดุ้งได้ปลาใหญ่
ทึกมันสิมาอยู่ โอ้ย มันก็ม่วนเลยเนี่ยนี่
ม่วนเลยเนาะ มันดีกว่า
โอ้ยเบิ่งในบอตัวตาตัวตาเนี่ย
ว่ามันขังไว้คักๆเนาะแอม
อืมว่าเป็นปลาเลี้ยงเอาโลดอันนี้ปลาธรรมชาติเด้อจ้าพี่น้อง
เออ
บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อ
ปลาธรรมศาสตร์เอาอีกคนจักบาทถือกี่บ่โอ้รอบนี้บ่ถือเลย
ถืออยู่สำนั่นละ
มันมันตัวใหญ่มันบ่อยากถือ
อืม
ปลาซิวนั้นมันจะโตกลางนะเอ้ยมันน่ะ
อืม
ตัวกลางน่ะ
ค่ะค่ะค่ะก็เห็นน้องยายเนาะ
อืมสดสดเนาะ
ข้าวเดียวนึง
กินสดสดเนาะ
ว้าย มวนมวน
ม่วนเลยเนาะ
ยายฮาวาสิลงล่องไปตึกอยู่ห้วยจักว่าน้ำลดจักว่ามันถือยาย
จังหวะลองมึง ไผแต่อันนั้น
จัก
มันแลนที่ไหนวะแม่นไผก็เก็บโทรศัพท์มันเท่านี้ได้นะ
ห้วยโทรศัพท์เท่านี้เฮียสบ่
ระบาดเห็นแล้วโทรมาหานั้นอยู่
เอาบ่จักได้
นี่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 
อู้ยาย
จักป่าอีช้างจะว่า
อ้ายาย อุ้ย คักแท้ เงี้ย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 
มันไผ
จัก
กระจวบบ่
บ่แม่น
หอยกระลายเด้อหอยจูบนะ
หอยกระลายเด้อ
อืมลายหอยนะ
ยาย นั่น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  โอ้โอ้โอ้พอเห็น
ได้ถือละมุก
ในเธอละมุกเนาะยาย
อ้าวเท่ากับบ่เนาะโอ้ยถือตัวใหญ่เนี่ยทนเทวดาเอ้ย
เอ๊ะยังวะ เนาะ ปังอู้
โอ้ย
ยายเอ้ยเงียงมาพี่ยาย
นะนะนะ
เออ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 
อืม
มันบังเลย
มันบอกอยากมีแสงนำแหละเนาะ
อืม คักแท้
มันรอบนี้ก็เอาหูเลยแหละแอม
อู้ ยังยายมันยังยายอู้คักแท้นี่ อือหือ
แอมนี่สะดุ้งนะ
<laughs> กำเลยสะดุ้งนะโอ้โหซ้ำยกเอาไม่นะบนกรอยู่โอ้โหคักกะลี
มือเจ้าก็มาโลดแหละค่อยบ่ได้มาน้ำย่ามมื้อเช้าเนาะค่อยอ่น เอาเอ้ยเนาะ
ยาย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 ปลาช่อนปลาช่อนปลาคอใหญ่
เอา
ปลาคอใหญ่ระวังมันจะโดดออกเด้อยายเด้อ
ค่อยก็หักคอสินะ
โบเผด็จศึก
อืม
นั่น นั่น นั่นนั่น
เออเขาใส่เกลือเหรอวะลูกเขาไม่ได้ใส่น้ำปลาใส่เท่านั้น
โอ้โห คักขยายเอ้ย ไก่สำไหนว่าพอไก่เฮาก็ได้เงียงไปเงียงมาปสิโหส่วนไปใส่ยายสิเลยเนาะ
เออแล้วแต่
ไม่ยังยายอันนั้นเอาออกนะ
โอ้ยยกแล้วมันเต้นโคบโคบแค่เดี๋ยวนี้อู้เอ็มเอ้ย
<laughs> เต็งโกโกก็เห็นอะไร
ใจขาดเลย
จัก
เอ้ย
มานค่ะ
เฮ็ดคือคอยเป็นบ่เจ้านะ ใช่เลยอ่ะ
จัก ได้หอดปลาคอใหญ่พุ่นแหละ
อืมเอามาบนเลยเด้อ เอาบ่เอ็ม เอ็ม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 
โอ้ยยายโอ้ยยายเอามาทั้งทีเด้
เอ็มเอ็มเอ็มนะเอ็ม
โอ้โห คักเด้คักเด้ โอ้ย <laughs> กระเด็นออกแล้วมันหลุดมือ
ยัง
อืมคักได้ยาย
เอาโลด
มัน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 
ใส่ส้มมะขามก็ได้ใส่อย่างก็ได้เราใส่เกลือเด้อใส่เกลือ
มันพะยะค่ะ อืมเฮาบ่ใส่นั่นปลาแดก
เออ
เราบ่ให้กินปลาแดกบ่ให้กินไก่บ่ให้กิน
ค่อย ค่อยกินนะค่อยก็กินแบบมันค่อยจะ
เราให้กินแต่ป่ายาย
ค่อยมกนะค่อยเออค่อยค่อยมกค่อยก็กินตั้งแต่ปลาอันค่อยกับเกลือและเออ
ยายเอายายเอา
พูดเอ็มปลาโคหน่อย
ปาโถ มันย่างกระโดดเถอะอันนี้
อืม
อันนี้คือป่าโฮมไม่ได้หนิเนาะ
อืม
มันไหลลงมาอยู่นี่บ่ในไหหน้านี่ เนี่ยพี่น้องอันนี้มันแอมหน้าหน้าออมไว้อยู่น้องอันนี้พี่น้องเอ้ย น้องหมานพูนะ
มันจะอยู่แล้วฮะ
เสียงป่ากระตัวเตี้ยตัวเตี้ย
ย่ามใดก็น้ำนั้นได้เนาะแอมตกกระทืบนี่นี่นะบ่ตกกระทืบ
อืม แมน พูนะ
อืมเนี่ยป่า
โอ้ ย
มันหลอกแขกจะว่ามันคำนะมันจะเข้าเฟื่อยนี่
อืมเฮาผัดเหยียบมันเฮาผัดเหยียบตะฟังเพิ่นบัดนี้เพิ่นแล้วเข้าบ่ได้เพิ่นเลยบัวเบี้ยมา
ย่ามมือเสาย่ามมือเสามันจะออกจากเฟื่อยเป็นแพร่คอยลงมานะโอ้ยแอมเอ้ยวะ
บ่ยาย มันไปสังยายปาดโถ คัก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  อื
อืม
มอันย่าหน้ามือเอ้ย
มันกะ นั่นแน่เนาะในหอยนะมันโอนในปรุงไทย
อืม เนาะ
ปากมันเต็มเต็มนะ
จักมือก่อนสิลงมาหาเก็บหอย
หาลูก กินได้อันนั้นสักคนให้เจ้ากินไปแดกได้สักคนขล่ำหึงเถอะบ่ละวะนะ
จังว่าและจนพุนและฟังเบิ่งไปเรื่อยๆว่ามันไข่
จะไปเป่ามันอย่างก็
ยายบัวเบียบัวเบียมา
อืม
น่ะยายเอ้ยเต็มสะดุ้งอีกแล้วปะจัก <laughs> มีแต่ผู้ยันอยากให้ยก อุ้ย คัก
ก็เต็มคือเก่ามันอะไรฮะน่ะ
อืมคัก
บ้านใดก็บ้านนั้นจะตะปูเด้อ
โมเมนพ่อหรอบ่ยาย
หึ
โมเมนพ่อหรอ
พูดอีกน้อย เขาจะไปมันวิทย์ว่ะ
จักหน่อยเนาะ จักหน่อยเนาะ
เออ มาตะล่ำนะ
โอ้ยเฮาบ่ได้เฮ็ดอันแนวมาอัน
หล่อมพิษค่ะ
บ่ได้เฮ็ดแนวมาอันไล่เอาแมง ว้าว
ปลาข้อ
ปลา ปลาบู
เต้นอยู่บ่
ปลาบูทอง
ไม่เต้นนะ
บ่เต้นดอกปลาบู
ปลากับปลาเท่ๆทางเราอยู่ในนี้ แต่ที่ว่าเด็กก็ว่าเลยเอาปลานี่นะ
เฮาจะไปลงห้วยเบิงอ้าวเต้นออกจากสะดุ้งได้น่ะยายมึงยาหั่นน่ะ
แมน
อือ อ
ปืลาทูปลาขาวถูก
ม อืม
เขาล่ำแน่จะคล้องเมาหลายดอก จะคล้องมากินบ่ได้อัน มีผู้กินน้ำดอก ลูกเขาเข้าไปได้กินน้ำเด้อแนวนี้นะเอ้ยแอม
โอ้โอ้โอ้โห
เอ้ยแอมเอ้ย
คักแท้คักแท้
งามเจ้า
<laughs> งามมาเลย
งามเลยเลยเจ้าน่ะ เพราะมันอันนั้นกระดอก
โอ้ยเสียงบอล
น่ะคนห้อนนึงเนาะมันจะไปที่ได้ป่ะน่ะ
ยายเอ้ย คักแท้เด้คักแท้เด้
คำคอยพยายามมะนาวคอยบ่ให้บักควันนะบ่โอ๊ย คอยยามมะนาวได้หลายเติบได้เป็นถ้วยผุนได้ถ้วยใหญ่เติบได้
อืม
เครื่องกระทุงมันนั้นนึงเหอะ โอ้ย
อีกบาทหนึ่งบาทสุดท้าย มืออื่นจังมาใหม่
ยาตาเบิด
<laughs> บอแล้ว
หุ่นเลยเอ้า
อุ้ ยคักแท้เฮ้ย
มันละมวนไปเมื่อนาเฮานะ
อืม
เฮาบ่เฮาบ่เอาเฮามวนนะเฮา
เข้าบ่ได้ยกเข้ายังมวน
ไปเอานิดหน่อยมือไปเอาปลามือลูก เขาสิล้างเขาเขาเขาสิมัดสะดุ้งไว้ ไว้ที่มัดสะดุ้งไว้นี่แหละเจ้ามาเอาเลย
ว้าปลายังยาย
ปลาเก่ง
โอ้ย คักคักคัก
ปลาคอเจ้าก็เอาลูกเดี๋ยวค่อยที่ให้จะเอามือค่อยเสียนั้นให้ดอก ค่อยสิล้างสะดุ้งก่อน
เฮาเอาตัวเดียวก็พอแหละปลาคอนะ
เอาไปพี่สาวจงส่ง
เฮาสิไปแจวคางผู้เดียวเฮานี่แหละ
ค่อยน้ำไม้ส้มน้ำไม้ส้มของให้คลั่มอยู่
บ่ได้ใส่เด้อบ่ได้ใส่หน่อไม้ส้มได้ยาย
มา
อืม
เออมาใส่สิ
เขาไม่ให้กินหรอก
เครื่องสะดุ้งก่อนเอ้ยแอมเอ้ย บ่เครื่องบ่ได้ได้สะดุ้งยันเฮ
โอ้ย เมื่อละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลงานสะก่อนยกข้าวเดียวนึง บ่ได้พอเศร้าหน้าที่เนาะยาย
ย่อเอาย่อเอาเท่ากับว่า
<laughs> มันย่อเอาย่อเอาโลดเพราะว่าอัน ย่ามมันนำลงเลยเนาะย่ามนี่เนาะยายเนาะป่ามัน
ปลาน้ำคอน
ป่าน้ำคอนแล้วพี่น้องเอ้ย
คลองน้ำมันแห้งนั่น ไม่เรื่องเอาเจ้า หายายล่ำแน่
นะแม่ยายเอาปลามาให้เบิ่งแล้วดูปลาดูปลานี่แป๊บเดียวโอ้โหแป๊บเดียวนะคะดูสิคะอาหารแรงเนาะ
ปลาเข็ง
อาหารแรงหาง่ายๆพี่น้องเอ้ยบ้านเท่านะ
อืมอืม
เนาะ
ใช่
เด็กๆสวัสดีค่ะ
อะไร สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ พูดหน่อยน้องภูมิ
ชื่อรังคมครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ <laughs>